เรื่องเล่าหลังใหม่ หลังไมค์บันเทิงขอเสนอพรานอินตาตอนที่สอง ตลอดระยะเวลาที่ว่าของการเดินทางโดยรถยนต์หล่อนไม่เคยสนทนากับใครเลยจนคำเดียวและอาจจะเป็นความล้าจากการไม่ได้นอนเต็มที่การหลับไหลจึงเป็นเครื่องช่วยที่ดีในการไม่ต้องสนทนากับใครและในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงหล่อนคอพับขยับไปตามการเคลื่อนไหวของรถหล่อนก็ได้ฝันไปว่าได้พบกับเด็กชายกะเหรี่ยงผู้อาภัพอีกครั้งในภวังค์นั้นความตายของเขาจึงเด่นชัดไม่เลือนหาย ร้องทำไมหรือจ๊ะพี่พิน เด็กชายกระดิ่งเอ่ยถามเสียงใสไม่ต่างกับสีหน้าอันเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มความมอมแมมจางหายไปแล้วถามเสร็จเจ้าตัวก็หันมายิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับพวงกระดิ่งหลากสีในมือ กระดิ่งเจ็บมากไหม เด็กชายหาได้ให้ความสนใจแก่คำถามซึ่งน้ำเสียงสั่นเครือหัวเราะหัวใครกับการสั่นกระดิ่งเรียกบางสิ่งบางอย่างมาหาท่านแล้วกรพินก็ต้องอัศจรรย์ใจเมื่อกระรอกน้อยตัวหนึ่งกระโดดโยงโยงเพราะขาหน้าบาดเจ็บเข้ามาหา เจ้านี่ชื่อเคไข่แปลว่ากระดิ่งฉันเจอมันตอนที่ลุงจีโค่นต้นไม้สักแม่มันตายขามันก็เจ็บฉันเลี้ยงไว้ กระดิ่งว่ายื่นมือไปทางกระรอกน้อยซึ่งขาหน้าที่เจ็บคราวนี้มีผ้าพันแผลเล็กๆสะดุดตามันกระโจนขึ้นมือแล้วไต่ไปตามแขนที่สุดก็ซุกหน้าคลอเกลียราวกับกำลังอ้อนเด็กชายกระดิ่งอยู่ก็มิปาน ดูสิพี่พินเจ้านี่มันรอดมาจากความตายได้มาอย่างเหลือเชื่อเหมือนฉันเลยไม่รู้ว่ามันหรือฉันจะแก่ตายก่อนกัน กรพินมีอันสะท้อนใจเมื่อได้ยินแบบนั้นเด็กน้อยราวกับจะร่วงรู้จิตใจของหล่อนได้หันมาตีหน้าชงนหัวคิ้วน้อยๆชนกันตั้งกระทู้ด้วยคำถามเดิมร้องไห้ทำไมมีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือ ทำไมถึงจากพี่ไปเร็วแบบนี้ทำไมถึงไม่เชื่อฟังพี่บอกแล้วไม่ใช่หรือว่าอย่าไปในที่ที่มันเสี่ยงอันตราย พี่พินพูดเรื่องอะไรจ๊ะฉันก็รอพี่พินอยู่เดี๋ยวเราก็ได้เจอกัน เด็กชายตอบจังหวะนั้นกระรอกน้อยเกิดกระโจนหนีไปเด็กชายกระดิ่งลุกพรวดหมายจะวิ่งตามกรพินร้องห้ามเอาไว้อยากคุยกันให้นานกว่านี้นั่นเองเด็กชายจึงหันกลับมายิ้มกว้าง ฉันจะไปตามหาเจ้าเขกไข่ก่อนมันรอดตายมาได้ฉันไม่อยากให้มันไปเจอเอากับอันตรายอะไรอีกพี่พินเองก็อย่าเพิ่งยอมแพ้นะจ๊ะไม่ว่าเรื่องอะไรคนเราไม่ตายกันง่ายๆหรอก เดี๋ยวสิกระดิ่งกระดิ่งกลับมาก่อนกระดิ่ง เพนถึงแล้วลูก กระพินสะดุ้งโยงลืมตาตามเสียงปลุกและการเขย่าแขนน้อยๆของบิดาและจึงพบว่าที่ผ่านมานั้นล้วนเป็นความฝันหยาดน้ำตาคลอหน่วยอีกครั้งครั้นแล้วจึงลงจากรถและพบกับหมู่บ้านเล็กๆที่รายล้อมด้วยผืนป่าและภูเขาอันสูงใหญ่เพียงชั่วครู่ธรรมชาติอันสดชื่นพาให้ร่างกายตื่นเต็มตาจังหวะนั้นชายร่างเล็กทว่าค่อนข้างท้วมซึ่งสนทนากับพลตรีสมภพอยู่หันมาเห็นหล่อนเขาจึงทักทายตามวิสัยเจ้าบ้านเขามีนามว่าพ่อใหญ่เฮิงเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่หล่อนยิ้มรับค้อมศีรษะอย่างมีมารยาทของผู้น้อยแต่แล้วจึงหันไปให้ความสนใจกับธรรมชาติรอบกายนี่หรือบ้านภูเมืองหมู่บ้านไทยใหญ่ที่เรียนกายภายใต้การปกปักของผืนป่าสมแล้วที่ได้ยินแว่วๆว่าเป็นหมู่บ้านที่มีแต่ความสงบสุขหากบั้นปลายชีวิตได้อาศัยอยู่ที่นี่คงดีไม่น้อยหล่อนคิด คุณหนู กระพินเหลียวตามเสียงเรียกครั้นแล้วก็เกิดอาการน้ำตาไหลพรั่งพรูอีกครั้งเมื่อเห็นว่าไม่ใช่ใครแต่เป็นลุงศรีหัวหน้าคนงานที่บิดาไว้วางใจและหล่อนเองก็มอบหมายให้เลี้ยงดูเด็กชายชาวกะเหรี่ยงทั้งคู่สวมกอดกันชายผู้เป็นลูกจ้างทว่าได้รับการปฏิบัติต่อดังญาติสายเลือดเดียวกันพร่ำแต่คำขอโทษเรื่องเด็กน้อยออกมาไม่ขาดปาก ไม่เป็นไรค่ะพินเข้าใจว่าแต่ไม่มีใครคิดจะออกตามรอยเพื่อเอาศพของกระดิ่งกลับมาหรือคะ หล่อนถาม เรื่องนั้นลุงศรีมีอาการกระอักกระอ่วนเหลือบมองนายกันชัยอยู่ครู่ก่อนจะแจ้งเบาะแสใหม่ที่เล่นเอาใจกระตุกวูบ คือดังนี้นะครับคุณหนูเมื่อวานลุงเพิ่งได้ข่าวจากพรานบ้านนี้พวกนั้นพบกระทิงดุกระทิงบ้านั้นแล้วและก็ล้มมันได้แล้วเช่นกันแต่ไม่มีร่องรอยของเจ้ากระดิ่งเลยไม่มีเลือดไม่มีซากไม่มีอะไรที่บอกว่ามันตายหรืออยู่ที่ไหนตอนนี้ลุงก็เริ่มสับสนแล้วเหมือนกัน จังหวะนั้นอินตาซึ่งเป็นหัวหน้าพรานของบ้านนี้กลับเข้ามาพร้อมแจ้งข่าวที่อาจจะเป็นข่าวดีแก่เธอและอาจจะเป็นข่าวดีแก่นายกเทศบาลผู้กำลังกลัดกลุ้มด้วยเช่นกันพรานที่ว่าพบกระทิงนั้นเป็นลูกน้องของเขาพวกนั้นบอกชัดเจนว่าได้ร่องรอยที่บอกว่าเด็กน้อยเสียชีวิตแล้วเท่าที่พรานคำหนึ่งในพรานที่ตาอินไว้ใจบอกเขาย้อนรอยกระทิงบ้านั่นกลับไปถึงปางไม้จากจุดที่พบกองเลือดมันสาดเอาไว้จริงอยู่ว่ามีเลือดเปรอะไปทั่วตลอดหลายกิโลทว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นเลือดของไอ้กระทิงนั่นซึ่งไม่ทราบว่าใครเป็นคนทำให้มันบาดเจ็บและที่สำคัญสำคัญพอที่จะทำให้อินตามั่นใจว่าเด็กน้อยกระดิ่งอาจจะยังไม่ตายคือในระหว่างทางจากซากกระทิงสู่ปางไม้มีรอยเท้าคนจำนวนหนึ่งย่ำกันให้เละเป็นเทือกวนเวียนไปมาอยู่แบบนั้นหลายรอบทีเดียวดูจากลักษณะแล้วเห็นจับไม่พ้น อาจเป็นทหารกลุ่มเดียวกันกับที่หายไปก็ได้ลองทหารได้ตัวไปเด็กคนนั้นอาจจะยังรอดเห็นว่ามีหมอกับพยาบาลอยู่ด้วยอีกอย่างรอยเท้าที่เห็นไม่ใช่แค่ของทหารอย่างเดียวแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งมีของอะไรทำให้นายมั่นใจขนาดนั้นอย่าสร้างความหวังทั้งที่ยังไม่มีอะไรในมือนอกจากคำพูดสิ ทุกคนหันมองผู้ที่โพล่งทะลุกลางปล้องเป็นตาเดียวหมวดนายหนึ่งซึ่งกรพินจำได้คลับคล้ายคลับคลาว่าชื่อปรมินทร์เขามากับนายตำรวจชั้นยศเดียวกันอีกคนผ่านการชักชวนของผู้กองนาทีนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ยินเจ้าตัวเอ่ยปากหรือจะพูดให้ถูกคือหล่อนเพิ่งให้ความสนใจทว่าเพียงครั้งนี้ก็มากพอแล้วในการใช้ตัดสินผู้หมวดนายนี้ไม่น่าคบหาเอาเสียเลยพูดจาข่มคนอื่นแบบนี้รับรองว่ายังโสดอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องห่วงไปนะครับคุณพินต่อให้ศพของเจ้าเด็กกะเหรี่ยงนั่นจะอยู่ซอกไหนของป่าผมก็จะพากลับมาให้ได้อย่าไปเชื่อถือคำพูดของคนบ้านนอกแบบนี้เลยครับ อะไรทำให้มั่นหน้ากล้าพูดออกมาแบบนี้คะอินตาเขาก็เพิ่งบอกอยู่หยกๆว่ากระดิ่งอาจจะยังไม่ตาย ถ้าประโยคเล่นเอานายตำรวจพูดจองหองถึงกับหน้าแห้งทั้งการกระทำและคำพูดผนวกกับสายตาที่คอยมองมายังกรพินยังเปิดเผยนั้นใครก็รู้ว่าเขามีใจให้หล่อนทว่ากลับถูกตอกหน้าเสียแหกยับเพราะดันพูดเรื่องอัปมงคลขณะที่ฝ่ายหญิงกำลังมีความหวังเต็มที่เจอเข้าแบบนี้มีแต่ต้องส่งสายตาอ้อนวอนไปทางผู้กองนาทีเพื่อขอความช่วยเหลืออีกฝ่ายสายหน้าน้อยๆนึกขุ่นใจไอ้นี่เจ้าชู้ประตูดินไม่ฟังกันบ้างต่อหน้านายกันชัยและพ่อเลี้ยงคำรณเหตุใดจึงกล้าออกท่าทางอยากจะเป็นพระเอกในใจกรพินแบบนี้ทั้งๆที่ตนก็บอกแล้วว่าอย่าผลีผลามผู้ใหญ่ดูอยู่และใจของสาวเจ้าเองก็แข็งดังหินผา ขอคุยกับพรานคำคนนั้นจะได้ไหมฉันอยากมั่นใจกว่านี้สักนิดก็ยังดีกรพินถามอินตาขณะที่ทั้งคู่เดินเคียงคู่กันมุ่งหน้าไปยังบ้านพ่อใหญ่เฮิงที่นั่นเป็นสถานรองรับแขกในค่ำคืนนี้เพราะโอโถงกว่าใครเพื่อนตามวิสัยเรือนผู้ใหญ่บ้านฝ่ายอินตาพยักหน้าไม่เอ่ยปากทว่านั่นก็ทำให้รู้แล้วว่าเรื่องนี้ไม่มีปัญหาทว่าก็มีแอบสับพยอกผ่านไปให้ผู้หมวดคนโก้บ้าแค่ไม่ดูถูกคนบ้านนอกก็พอจากการสนทนากับพรานคำแม้ไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากที่อินตาบอกก่อนหน้านี้หล่อนก็ยังดีใจและยิ่งชื่นใจขึ้นอีกเมื่อได้ของบางอย่างที่เป็นสิ่งของของเด็กชายกะเหรี่ยงพกติดกายตลอดกระดิ่งสีแดงและสีเหลืองอย่างละลูกคงหลุดออกมาจากพวงของมันนั่นเองทว่าด้วยเหตุอันใดก็เป็นอีกเรื่องพรานคำย้ำชัดเป็นการตอกเสาลงดินให้แน่นหนักอีกครั้งว่าเขาหาทั่วอาณาบริเวณโดยรอบอย่างละเอียดแล้วไม่มีร่างไร้วิญญาณของเด็กน้อยหรือเศษซากอันเป็นของมนุษย์เลยจนนิดเดียว ขอโทษนะพ่อพรานอย่าว่าฉันเสียมารยาทหรือมองว่าพรานเป็นคนชอบปดเลยเท่าที่ฉันฟังลุงศรีแกเห็นเต็มตาว่าเจ้ากระดิ่งถูกเสยลอยจากพื้นติดอยู่กับเขากระทิงทะลุหลังเลยทีเดียวลูกต้องทำใจให้ได้นะจะให้อ้อมค้อมคงทำไม่ได้คนตายก็คือคนตายถ้าประโยคนายกันชัยเหลือบมองลูกสาวคนเดียวที่แสนจะดื้อแพ่งราวกับจะบอกว่าหากอยากมาก็ต้องรับให้ได้ทุกอย่างแม้ตอนนี้จะยังยืนยันว่ากระดิ่งตายแล้วชัดเจนอย่างก่อนหน้านี้ไม่ได้แต่เขาอยากให้ลูกสาวเผื่อใจไว้บ้าง วันทาจับปอดเลี้ยงปางไม้พรานคำยกมือไหว้ตามวิสัยคนบ้านป่าเล่นเอานายกันชัยชะงักไปครู่นิ่งสนิทไปไม่เป็นแต่ละพรานคำก็จึงบ้าต่อ ให้เอากระบองนิ้วหนามมารูดปากฉันก็เอาแต่ฉันเชื่อว่าเจ้าหนูนั่นยังไม่ตายดีไม่ดีอาจจะไม่ถึงเจ็บหนักด้วยซ้ำถามว่าทำไมน่ะหรือนี่ดูนี่ พร้อมกันนั้นพรานคำเลิกเสื้อถกกางเกงให้ดูแผลเป็นที่ลากยาวตั้งแต่ซอกขาพับข้างหัวเข่าขึ้นไปจนถึงสีข้างห่างจากรักแร้ราวครึ่งฝ่ามือนับเป็นแผลฉกรรจ์ที่เจ้าตัวไม่น่ารอดชีวิตมาได้ด้วยซ้ำ หืมอะไรหรือ นี่แหละผลของการไปห้าวไต่กระทิงฉันได้มาตอนอายุสิบห้าแลกกับหัวของมันปางตายทีเดียวแต่ก็ไม่ตาย นายกันชัยผู้ตั้งกระทู้เองก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าอีกฝ่ายต้องการสื่ออะไรพรานคำเห็นเข้าก็รู้ดีจึงเร่งอธิบายให้ฟัง ฟังนะพ่อเลี้ยงบางไม้กระทิงสันดานมันเป็นพวกดุดันและขี้รำคาญมันไม่พกของหนักอย่างเจ้ากระเหรี่ยงน้อยนั่นติดไปไหนมาไหนด้วยดอกเต็มที่จากจุดที่เสียบเขาเล่นเอาไส้ทะลักก็ห่างสักสิบกว่าวามันก็สลัดทิ้งแล้วทีนี้จะไปไหนเสียเล่าถ้าทั้งเขากดหัวตีนดำเละเทะไม่ต้องถามแต่นี่ไม่มีอะไรเลยฉะนั้นฉันกล้าเอาคอเป็นประกันถ้าไม่ใช่เด็กน้อยนั่นดิ้นหลุดเองระหว่างทางก็เป็นเพราะมันสลัดได้เจ้าเด็กนั่นหนีมันได้มันไล่ตามจนสุดท้ายก็เจออวสานจากพวกฉันเข้าระหว่างนั้นแต่ไอ้กระเรียงน้อยต้องยังไม่ตายแน่ๆ พูดจบพรานคำเหลือบมองอินตาราวกับจะขออนุญาตพูดในสิ่งที่เก็บไว้ในใจอีกฝ่ายพยักหน้าบอกเสียงราบเรียบ พูดเถอะพรานคำเด็กนั่นสำคัญกับคุณหญิงเขาอย่างน้อยให้รู้ทั้งหมดก็ยังดี อะไร กระพินถามเสียงตื่นสีหน้ากระอักกระอ่วนสับสนจนไม่รู้ว่าต้องทำตัวอย่างไรตกลงเป็นข่าวดีหรือว่าข่าวร้ายกันแน่ นอกจากรอยไอ้กระทิงนั่นพรานคำชี้มือไปยังศีรษะขนาดใหญ่ซึ่งงามยากที่จะหากระทิงที่ไหนจะมาเปรียบเทียบได้บนแคร่ไม้ไผ่หลังเรือนพ่อหลวงเฮิง รอยเท้าทหารกับที่ไม่ใช่ฉันยังเจอรอยตีนเล็กๆตัวอีกคู่หนึ่งด้วยจากที่เห็นมันสับตีนระเบิดเทเดียวหลบหลีกเข้าตามพุ่มนั้นออกพุ่มนี้แล้วก็ตามรอยกระทิงสุดท้ายก็ไปจบเอารอยทหารห่างจากจุดที่พวกฉันล้มมันได้ไม่กี่สิบวาแต่ฉันไม่พบคนเท่านั้นแม้พลตรีสมภพและกระพินจะรีบร้อนสักเพียงใดแต่การเดินทางจากหมู่บ้านสู่ป่าดิบเพื่อตามหาคนหายก็ยังคงต้องรอเป็นสายของวันรุ่งขึ้นอยู่ดีด้วยอินตาบอกว่าครั้งนี้ไม่เหมือนการเข้าป่าล่าสัตว์ทั่วไปมันมีเรื่องราวหลายอย่างไม่ชอบมาพากลและบางอย่างที่อินตาเคารพนับถือก็กระซิบบอกว่าฤกษ์งามยามดีในการเซ่นผีทั้งหลายแหล่เพื่อเปิดทางให้สะดวกไปทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคือเก้าโมงของวันพรุ่งนี้พ่อใหญ่เฮิงจัดเรือนพักสำหรับรับรองแขกต่างบ้านต่างเมืองไว้คอยท่าแม้จะเป็นเรือนหลังเล็กๆไม่มีฟูกหนาให้นอนสบายถ้าว่าคนที่มีปัญหาก็เห็นจะไม่พ้นหมวดปรมินทร์เพียงคนเดียวแทบตลอดเวลาในการจัดข้าวของหาที่หลับที่นอนเจ้าตัวบนอุบถามหาความสบายแม้แต่เพื่อนที่รู้จักกันมาตั้งแต่เรียนโรงเรียนนายร้อยตำรวจอย่างผู้กองนาทีและหมวดปกรณ์ยังทนไม่ไหวถึงขนาดฝ่ายหลังซึ่งเป็นคนพูดน้อยยังสบถหยาบถามว่าหากไม่สะดวกใจจะมาทำไมอยู่สภสบายๆไม่ดีกว่าหรือ ก็คุณพินเข้ามาด้วยนี่หว่ากูอยากทำคะแนนก็ต้องออกหน้าหน่อยสิวะ เอ้ยแต่มึงทำคะแนนติดลบไปเรียบร้อยแล้วว่ะกูบอกไปตั้งกี่ครั้งกี่คราแล้วให้รู้จักสงบปากสงบคำจะพินใช่พวกคุณหนูคุณนายเสียที่ไหนสำหรับหล่อนแล้วทุกคนเท่าเทียมกันหมดมึงเสือกไปดูถูกใครเขาไปทั่วไอ้ปรมินทร์เอ้ยอย่าหาว่ากูอย่างนู้นอย่างนี้เลยว่ะกูว่ามึงหมดหวังแล้ว แทนที่จะรู้ตัวหมวดปรมินทร์กลับชักสีหน้าใสคิดในใจว่าความจริงแล้วผู้กองนาทีก็เป็นหมาหวงก้างดีๆนี่เองคอยกันท่าเขาไปเสียสิ้นตัวเองเชื่อเหลือเกินว่าทั้งหน้าตาและฐานะทางครอบครัวอย่างไรเสียก็ต้องมัดใจสาวเจ้าเอาไว้ได้แล้วก็สะบัดตูดตรงเรือนรับรองของพวกตนตรงไปยังเรือนหลักอันเป็นบ้านพักของพ่อใหญ่เฮิงซึ่งกรพินและนายกันชัยรวมถึงคนอื่นๆยังสนทนากันอยู่กับเหล่าพรานของอินตาทั้งผู้กองนาทีและผู้หมวดปกรณ์ก็ได้แต่ถอนใจยาวภาวนาว่าขออย่าให้ไอ้เพื่อนจอมหลงตัวเองผู้นี้กระทำการอันใดที่เป็นการก่อเรื่องหนักใจให้ทั้งตนและเขาอีกเลย เฮ้ย ถ้าว่าแต่ยังไม่ทันหายวิวเจ้าตัวก็เอาจนได้การร้องทักแบบนั้นไม่ต่างกับการกระชากคอเสื้อผู้ถูกทักขึ้นมาตวาดถาม แกน่ะแน่ใจแค่ไหนกันที่ใบเด็กเปรตอดไอเด็กที่ชื่อกระดิ่งนั่นน่ะยังไม่ตายนะฮะ เงียบไม่มีใครเลยจะตอบคำถามนั้นแม้ทั้งวงสนทนาจะเงียบกริบไปอึดใจก็ตามอินตาพรานคำพรานยีและพรานมูเพียงชายตามองผู้หมวดเจ้ายศเจ้าอย่างด้วยหางตาเท่านั้นทางด้านพ่อลูกเจ้าของกิจการค้าไม้เองก็เช่นกันจะต่างก็ตรงความรังเกียจที่ส่งผ่านสายตาเท่านั้นและดูเหมือนสาวเจ้าจะรุนแรงกั้นกว่า มองเงียบอยู่ทำไมมานั่งคุยกันอยู่แบบนี้แล้วได้อะไร ผมว่าคุณควรไปพักเสียเถอะนะผู้หมวดการเดินทางอาจจะทำให้ล้าจนสมองช้าคิดไม่ทันว่าอะไรควรไม่ควรที่นั่งอยู่ในครึ่งหนึ่งหัวงอกจนเป็นพ่อคุณได้แล้วการยืนค้ำหัวคนอื่นแบบนี้มันควรแล้วหรือ ก่อนที่กรพินจะเปิดปากไล่พลตรีสมภพก็จัดให้ก่อนตามกริยาเบาวอนดังไร้คนสั่งสอนเล่นเอาหมวดปรมินทร์หน้าเจือน คุณพ่อคะคุณลุงพินขอเรียกแบบนี้ก็แล้วกันพินบ้านที่จริงเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องขอความร่วมมือคนอื่นก็ได้นะคะอินตาเขาก็มีพรานที่ไว้ใจได้ตั้งสามคนพ่อใหญ่เฮงเองก็รับรองไว้แน่นหนักลำพังพวกเราหล่อนเน้นคำท้ายกระแทกเสียง ก็น่าจะพอแล้วไม่ใช่หรือคะเอาคนอื่นมายุ่งกับเรื่องที่ไม่ใช่ธุระของเขาแบบนี้รังแต่จะสร้างความรำคาญใจให้ทั้งสองฝ่ายเปล่าๆ พิน นายกันชัยเรียกเตือนสติลูกสาวเสียงเข้มแม้จะไม่อยากให้หล่อนพูดก็ตาม เอาละเอาละใจเย็นๆกันก่อนเถิดท่านทั้งหลายเอาเป็นว่าตามที่อินตาเขาบอกกันแล้วกันวันนี้พักผ่อนเพื่อให้เต็มแรงหลับให้เต็มอิ่มขาดเหลืออะไรบอกเดี๋ยวผมจัดหาให้พรุ่งนี้เก้าโมงก็ไปรวมตัวกันที่ลานพิธีตรงตีนเขาด้านเหนืออย่าให้สายก็แล้วกันพ่อใหญ่เฮิงว่าแม้รูปประโยคจะแสนธรรมดาทว่าน้ำเสียงค่อนข้างไปทางขุ่นเคืองเล็กน้อยในใจคงอยากเพ่งกระบาลนายตำรวจที่ยังคงไม่สำนึกยืนเท้าสะเอวค้ำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ให้แยกเป็นสองเสียงเดี๋ยวนั้นจังหวะที่เจ้าตัวลุกออกจากวงสนทนาหมายจับไปเร่งเมียและลูกสาวเรื่องข้าวปลาอาหารสำหรับรับแขกก็ยังไม่วายหันกลับมาเปรยกับทางวงสนทนาว่า ป่าด้านทิศตะวันตกจุดที่เป็นป่าตะเคียนห้ามเด็ดขาดห้ามเข้าไปจุ่มย่ามนั่นคือป่าช้าของหมู่บ้านอาถรรพ์แรงนักตนการจะหาน้ำมูกน้ำมนต์มารดให้หากเจอดีจนจับไข้ผมกลางหัวร่วงโกรนคนอื่นจะคิดอย่างไรไม่ทราบแต่สำหรับนายกันชัยแล้วคำพูดของพ่อใหญ่เฮิงไม่ต่างจากยุให้ไปลองดูถ้าอยากรู้ว่าที่นั่นมันมีอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้หมวดคนเก่งเก่งไปเสียทุกอย่างเพราะดูจากแววตาแล้วเจ้าตัวคงจะไปที่นั่นในอีกไม่ช้าไม่นานนี้และก็เป็นเช่นนั้นจริงก่อนที่หมวดปรมินทร์จะพลาจากไปเขาทิ้งท้ายด้วยการบ่นกับตัวเอง เอ้ยอยากรู้นักว่าผีหน้าตาจะเป็นยังไง <laughs> เอ้ยขอโทษทีนักคุณกันชัยผู้ใหญ่ผมไม่คิดว่าคนที่เจ้าหน้าที่บอกว่าไว้ใจได้จะเป็นเจ้าเด็กคนนี้แต่นั้นแต่ไรอย่าหาว่าผมนินทาเด็กรุ่นลูกเลยผมก็อยากจะให้เลิกคบค้ากันนัก คนแบบนี้มีแต่จะพาตัวเองและคนรอบข้างไปเจอปัญหาพ่อเลี้ยงคำรนว่ามองตามหลังนายตำรวจที่ทุกคนแสนจะระอาพลางถอนใจ ดังว่าละพ่อเลี้ยงบางคนคนเราก็ต้องเติบโตด้วยประสบการณ์ที่ตัวเองสบประมาทคนโง่จะฉลาดขึ้นมาผ่านพ้นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างความเป็นความตายความชิบหายและความรุ่งเรืองขึ้นอยู่กับว่าเมื่อถึงเวลาคนคนนั้นจะยืนอยู่ฝั่งไหนเท่านั้นเอง พ่อใหญ่เฮิงว่าเหลือบมองอินตาเปรเบาๆว่าเตรียมตัวงานเข้าเถอะคืนนี้คงไม่ได้นอนง่ายๆแน่ณเรือนรับรองของเราตำรวจที่พ่อใหญ่เฮิงจัดไว้ให้การที่อยู่ๆหมวดปรมินทร์กลับมาพร้อมกับคว้าเอาปืนลูกซองออโตเมติกพร้อมเครื่องกระสุนด้วยอาการฉุนเฉียวจึงอดไม่ได้ที่จะต้องถามกันการลากอาวุธสงครามเดินเพ่นพ่านไปทั่วหมู่บ้านโดยไม่มีเรื่องจำเป็นไม่เป็นการดีอย่างยิ่งสำหรับข้าราชการไม่ว่าเหล่าไหนเพียงเท่านี้เจ้าตัวก็ทำให้ใครหลายคนไม่ชอบใจมากพอแรงแล้ว กูจะไปดูไอ้ดงสนป่าช้าผีนั่นเสียหน่อยตาแก่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าอย่าเข้าไปยุ่งที่นั่นอาถรรพ์แรง <laughs> กูเลยอยากจะหัวเราะให้ปอดโจกผียุคนี้นะหรือไร้สาระชิบหาย เฮ้ยเข้าเมืองตาหลิวให้หลิวตาตามแน่ปรมินทร์อะไรที่เขาห้ามเขาว่าไม่ควรมึงก็จะทำเลยว่ามึงเป็นบ้าอะไรกันนักกันหนาวะตั้งแต่เหยียบย่างเข้าหมู่บ้านเนี้ยมึงดูทั้งขี้บ่นทั้งหงุดหงิดขึ้นมากว่าเก่าไม่น้อยเลยทีเดียว กูก็ปกติดีนะทีแต่พวกมึงนั่นแหละที่ไม่ปกติบ้าบอคอแตกกลัวนั่นกลัวนี่เราเป็นเจ้าหน้าที่จะทำอะไรก็ได้ชาวบ้านพวกนั้นต้องการการปกป้องจากเราก็ต้องเคารพเราสิบุ้ยเฮ้ยไอ้ปรมินทร์เฮ้ยเดี๋ยวป่วยการผู้หมวดคนกล้าไม่สนเสียงปรามไม่ฟังเสียงห้ามเอาตนเองเป็นที่ตั้งลงเรือนได้ก็เดินดุ่มๆมุ่งหน้าสู่ทิศคนตายเพื่อทำลายล้างความเชื่องมงายเรื่องผีร้ายปลายชั่วทุกการกระทำของเขาอยู่ในสายตาของทุกคนโดยเฉพาะอินตาหัวหน้าพรานหนุ่มถอนใจยาวออกคำสั่งแก่พรานคำให้ไปตามหัวหน้าลูกคำมาพบแจ้งคร่าวๆได้เลยว่าต้องใช้คนสำหรับการเดินทางในวันพรุ่งนี้ย้ำชัดว่าขอแต่คนที่พูดน้อยเข้าใจไวยิ่งดีตอนนี้พวกผีเจาะปากมีแค่คนเดียวก็มากพอแล้วนั่นเล่นเอากรพินดื่มเครียดเผลอหัวเราะออกมาโดยไม่ทันตั้งตัว ณผาทางด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้านมองลงไปเป็นทิวสนเขียวขจีกินอาณาบริเวณกว้างและต่อด้วยป่าทึบเขียวขจีทอดสู่เขาใหญ่หลายสิบลูกหมวดปรมินทร์กระชับลูกซองคู่กายในท่าเตรียมยิงยืนกระยิมยิ้มมองพื้นราบทางด้านล่างซึ่งไม่สูงนักซ้ำยังมีทางเดินลงไปได้โดยสะดวกที่เห็นอยู่นั่นคือป่าช้าที่ตาแก่ผู้ใหญ่บ้านพูดถึงไม่ใช่หรือในเล่าผีสางไม่เห็นสักตัวตนเดียวหมวดปรมินทร์ค่อนแคะในใจแล้วจึงย่ำไต่เท้าลงไปตามทางลาดชันพอประมาณเป้าหมายคือลุยป่าช้ารอเวลาอาหารค่ำเมื่อไปถึงสิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความเย็นเยือกอันแสนกดดันถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่คิดจะถอยหลังทิฏฐิมานะที่มีในตนซึ่งมันค่อนข้างไปทางผิดยังส่งผลให้มองเหยียดกับเชือกซึ่งผูกต่อกันพันหลักลากยาวไปไกลสุดลูกหูลูกตาทุกๆสามวาหรืออาจเกินกว่านั้นจะมีผ้าขาวเขียนยันด้วยหมึกสีแดงขนาดฝ่ามือผูกห้อยเป็นระยะตามแนวเชือก นี่อะไรกำแพงกันผีอย่างนั้นหรือสูงแค่สะโพกผีมันมองไม่ออกหรือไงวะโง่บรมหมวดปรมินทร์ว่าก่อนข้ามฟันเชือกอาคมนั้นไปโดยเขาไม่สำเนียกหรือเฉลียวใจเลยว่ามันมีบางอย่างเกิดขึ้นและบางอย่างที่ว่านั้นไม่น่าไว้ใจเอาเสียเลยหากเขาสังเกตสักนิดจะเห็นว่าตามหัวเสาในระยะที่มองเห็นจะมีกระทงใบตองบางอยู่ทางด้านโคนเสาเองก็เกลื่อนกลาดไปด้วยกระทงลักษณะเดียวกันเพียงแต่จะแห้งกรอบนั่นแสดงให้รู้ว่าก่อนหน้านี้ไม่นานอาจจะกี่วันหรือราวอาทิตย์เศษเพิ่งมีพิธีศพในสถานที่แห่งนี้และหากเป็นเช่นนั้นหมายความว่าดวงวิญญาณยังไม่ไปไหนและจังหวะที่หมวดปรมินทร์ข้ามเชือกปอกระสาที่ว่าเท้าข้างหนึ่งดันไปเกี่ยวเอาจนขาดทั้งๆที่เชือกชนิดนี้หนาจนคนสามคนสามารถโหนได้กระทงเชือกเส้นตามหัวเสาหรือไม่ก็ถูกมือปริศนาซึ่งมองไม่เห็นปัดกระจายอย่างแรงเหล่านี้หาได้อยู่ในความสนใจของเขาเลยจนนิดเดียวหมวดปรมินทร์เดินลัดไปตามแนวสนป่าช้าที่นี่แปลกนักมีทั้งดอนดินและซากเถ้าของเชิงตะกอนเป็นชั่วระยะเวลาหนึ่งที่เจ้าตัวให้ความสนใจในสิ่งที่เห็นทว่าก็ยังไม่ยอมรับในความเชื่อของคนพื้นถิ่นคิดในใจว่าจะเผาก็เผาฝังก็ฝังเลิกเอาสักอย่างนี่แหละนะพวกด้อยการศึกษากลัวมันไปเสียทุกอย่างกลัวจนทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากเสียเวลาทำมาหากินโดยเปล่าประโยชน์อีกอย่างจากที่พินิจดูป่าสนแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์สามารถเก็บไปปรุงอาหารได้หลายชนิดโดยเฉพาะเห็ดที่ผุดขึ้นมาเป็นระยะนี่หรือป่าช้าป่าเห็ดก็มีว่าหมวดปรมินทร์คิดจากนั้นจึงเดินสำรวจไปเรื่อยๆอย่างไม่ให้เกียรติผู้วายชนเลยจนนิดเดียวจังหวะนั้นเองหางตาของหมวดปรมินทร์เกิดจับการเคลื่อนไหวของบางสิ่งบางอย่างได้เขาหันขอบตามทันทีแล้วก็ได้พบกับหญิงวัยกลางคนนางหนึ่งทว่าทำให้เกิดความฉงนใจคืออากัปกิริยาที่หาได้ใส่ใจในตัวเขาแม้จนนิดเดียวราวกับเขาเป็นอากาศธาตุเสียอย่างนั้นซ้ำความเร็วและคล่องแคล่วในการเดินย่ำไปตามพื้นผิวอันขรุขระจนแม้แต่หมวดปรมินทร์ก็ยังน่าขมำอยู่หลายครั้งแต่กับหญิงนางนั้นกลับเดินตัวปลิวราวพื้นที่ยังอยู่นั้นราบเรียบไร้สิ่งกีดขวาง จะไปไหน หมวดปรมินทร์สะดุ้งโหยงเมื่ออยู่ไม่อยู่เกิดมีเสียงเอ่ยถามมาจากทางด้านหลังหันไปมองก็พบว่าเป็นผู้กองนาทีหมวดปกรณ์และกรพินซึ่งยังมีสีหน้าบึ้งตึงอยู่จางๆพวกมึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ อะไรประสาทเสียไปแล้วหรือยังไงกันวะกูเดินตามมึงแทบจะติดๆเรียกก็ตั้งหลายหนก็ยังไม่ยักกระหันหูดับไปแล้วหรือ ผู้กองนาทีว่ามองข้ามไหล่เพื่อนนายตำรวจไปยังตำแหน่งที่เจ้าตัวมองอยู่ครู่ถามว่าดูอะไรอยู่หมวดปรมินทร์ตอบตามจริงพร้อมถามกลับว่าทั้งสามมาทำอะไรที่นี่คำตอบที่ได้รับคือสองเพื่อนตำรวจเป็นห่วงเพราะได้ยินเรื่องราวดงสนป่าช้าผีแห่งนี้ส่วนกรพินนั้นต้องการเคลียร์ใจกับผู้หมวดหนุ่มเธอยังขัดเคืองกับกิริยาที่เจ้าตัวแสดงออกมาและต้องการคำขอโทษเท่านั้น คุยกันเองก็แล้วกันกูกับไอ้กรจะรออยู่ด้านโน้นผู้กองนาทีว่าได้ยินแบบนั้นหมวดปรมินทร์ตะโกนถามตัวเองในใจดังลั่นว่านี่ตนฝันอยู่หรือเปล่าสาวงามพร้อมสับไปด้วยความรู้และฐานะซึ่งก่อนหน้านี้ยังเอาแต่หน้าบึ้งใส่อยู่เลยกลับมาต้องการจะคุยกับเขาอย่างนั้นหรือแสดงว่ายังมีโอกาสที่ทั้งคู่จะตกกล่องปล่องชิ้นกันในอนาคตดีไม่ดีหากเจ้าหล่อนถูกใจการกระทำอันกล้าหาญของตนในการเดินทางในครั้งนี้กลับไปอาจจะเกิดงานแต่งขึ้นก็เป็นได้จะไม่แต่งได้อย่างไรเล่าหากสาวเจ้าท้องหมวดปรมินทร์คิดไปไกล ตามไปสิวะยืนนิ่งหาหอกอะไรผู้กองนาทีว่านั่นเองผู้หมวดหนุ่มคิดไปไกลจึงเร่งสาวเท้าตามกรพินซึ่งเลี่ยงไปยังที่ลับสายตาของนายตำรวจทั้งสองในใจของผู้หมวดปรมินทร์เต้นโคมครามหรือว่าเรื่องบางอย่างจะเกิดขึ้นที่นี่วันนี้กันหนอ เออ มีอะไรหรือเปล่าครับน้องพิน ด้วยวิสัยของผู้ชายเจ้าชู้เขาลองโยนหินถามทางด้วยการใช้คำนำหน้าอีกฝ่ายอย่างสนิทสนมกระพินเหลือบตามองเขาอยู่นิดหนึ่งก่อนหันไปอีกทางในลักษณะค้อนแบบนี้ยิ่งชัดเจนตนอาจจะกำลังมีใจให้เขาเช่นกันแม้แต่เรียกว่าน้องพินเจ้าตัวก็ยังไม่มีอาการปฏิเสธและถ้ามากกว่านี้เล่า มีอะไรไม่สบายใจบอกพี่ได้นะครับพี่ทำให้ได้ทุกอย่างอยากได้อะไรพี่ก็จะหาให้ขอแค่บอก พร้อมกันนั้นเจ้าตัวก็ก้าวเข้าหาสาวเจ้าเข้าไปอีกและทดลองฉวยจับมืออันนุ่มนิ่มของอีกฝ่ายมากุมไว้กระพินสะดุ้งเล็กน้อยแรกทีเดียวทำท่าจะรั้งมือกลับแต่เมื่อหมวดปรมินทร์บีบให้แน่นเข้าเล็กน้อยตนจึงหยุดอาการขัดขืนไว้เพียงเท่านั้น ทำไมถึงชอบทำตัวมีปัญหาพ่อใหญ่เฮงไม่ได้บอกหรอกหรือว่าป่านี้ไม่ควรเข้ามามันอันตราย อันตราย หมวดปรมินทร์ทวนคำ อันตรายจากอะไรเล่าครับหรือน้องพินกลัวมีพี่อยู่ทั้งคนจะกลัวอะไรครับ ทันทีนั้นกระพินหันขวับกลับมาจ้องมองด้วยแววตาอันขุ่นขวางทว่าริมฝีปากกลับปรากฏรอยยิ้มเย็นสยอง ตำแรกทีเดียวก่อนหน้านี้ริมฝีปากอวบอิ่มยังเป็นสีชมพูระเรื่อทว่าตอนนี้กลับดำสนิทซ้ำยังแตกผากใบหน้าขาวนวลรูปไข่เปลี่ยนเป็นซีดเผือดหน้าใจหายเส้นเลือดฝอยขึ้นเต็มใบหน้าราวเครื่องเคลือบสังคโลแตกรายงาไม่ใช่เพียงดวงหน้าเท่านั้นมันลามไปทั่วทั้งตัวผิวหนังนอกร่มผ้าล้วนซีดขาวและเต็มไปด้วยเส้นเลือดหมวดปรมินทร์ผวาเฮือกสะบัดมืองามซึ่งไม่งามตรงหน้าสุดแรงถอยกรูดสะดุดกิ่งไม้หงายท้องเวลานี้กรพินไม่ใช่กรพินอีกต่อไปหากแต่เป็นใครก็ไม่ทราบแม้จะคงรูปงามหญิงสาวเอาไว้ทว่ากลับอัดแน่นไปด้วยความน่ากลัวและโดยไม่ยอมให้เหยื่อที่หลุดเข้ามาในเขตอาถรรพ์ได้ตั้งตัวหญิงสาวหน้าตาน่ากลัวกระโจนใส่คร่อมหมวดปรมินทร์เอาไว้ใช้สองมือพยายามบีบเค้นลำคอ ช่วยด้วย ช่วยช่วยด้วยผู้หมวดหนุ่มพยายามร้องขอความช่วยเหลือจากสองเพื่อนตำรวจทว่าภาพที่เห็นเล่นเอาตัวเย็นวาบเมื่อทั้งคู่เดินเข้ามาพร้อมกับลักษณะร่างกายที่ค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นซากผี แบ่งกูด้วย <laughs> ให้กูกินด้วย เสียงแหบแห้งปานคอของไอ้ตัวที่อยู่ด้านหน้าสุดแห้งผากเป็นผงกระชากใจให้หมวดปรมินทร์แทบสิ้นสติยิ่งปีศาจหญิงสาวที่คร่อมอยู่โน้มตัวลงมาอ้าปากกว้างแลบลิ้นม่วงคล้ำยาวร่วมครึ่งฟุตค่อยๆแลบเลียไปตามใบหน้าพร้อมกลิ่นสาบเน่าก็ยิ่งแทบขาดใจพ่อแก้วแม่แก้วหลวงพ่อชื่อดังประจำจังหวัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามที่พอจะนึกขึ้นได้สมองเค้นออกมาจนภาพปรากฏฉายชัดในมโนสำนึกทว่ามันกลับไม่เป็นผลไอ้ที่ใครต่อใครบอกว่าถ้าถูกโจมตีโดยภูตผีปีศาจให้ภาวนาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เห็นจะช่วยได้เลยตัวนิดเดียว เรียกหาของพวกนั้นไปก็เปล่าประโยชน์กับคนอย่างมึงที่ไม่เชื่อถืออะไรเลยพระท่านไม่มาช่วยให้เปลืองแรงหรอกไอ้หนู โง่นักที่เข้ามาในเขตของกูโง่แบบมึงนี่แหละกูชอบนักแล ปีศาจสาวตวาดใส่หน้าอย่างสะใจหมวดปรมินทร์น้ำตาไหลพรากไม่คิดว่าสิ่งที่ตนหมิ่นว่าเป็นเรื่องงมงายจะมีอยู่จริงซ้ำยังได้กาดถึงเพียงนี้ตายแน่แล้วเขาคิดวันนี้ตอนนี้เขาคงตายแน่หากเขาได้เห็นสภาพตนเองในยามนั้นแล้วจะยิ่งตกใจหนักผมดกดำกุดเป็นทรงสวยส่วนโคนพันงอกขาวเพราะอาการตกใจสุดขีด เสียงปืนแผดลั่นเล่นเอาทั้งคนทั้งผีสะดุ้งโหยงแทบจะในทันทีปีศาจสาวกระโจนหนีไปรวมกับอีกสองตนที่เหลือหมวดปรมินทร์พลิกตัวเป็นนอนคว่ำซุกหน้ากับพื้นดินสองมือยกขึ้นป้องศีรษะเอาไว้แล้วต่อมาที่รู้สึกได้ก็คือตนเองถูกกระชากลากไปกับพื้นโดยใครบางคน ใจดีๆเอาไว้พอตำรวจใจดีๆเอาไว้ เสียงนั้นแม้จะได้ยินเพียงไม่กี่ประโยคก่อนหน้าเขาก็จำได้ปราณคำปราณคนสนิทของอินตานั่นเองและเมื่อลืมตามองก็ได้เห็นว่าใครกันที่มาช่วยเหลือก็พ่อมหาจำเริญหัวหน้าพรานนามว่าอินตานั่นเล่าที่ถือปืนลูกซองซึ่งปากกระบอกก็ยังปล่อยควันจางๆออกมา เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมด หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใด หลังไมค์บันเทิงและทีมงาน กราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบรับฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลังไมค์บันเทิงและทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ เราก็จะนำความสุขมาส่งมอบให้เป็นเช่นเคย สำหรับวันนี้ หลังไมค์บันเทิงและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ